วันเด็กจะมีจะมีอะไรบ้างฮะงาน
พรุ่งนี้วันเด็กของเราก็คือเนื่องจากว่าวันเด็กของกองทัพอากาศเนี่ยจะเป็นเหมือนเหมือนสัญลักษณ์ของของวันเด็กเลยคือเมื่อถึงวันเด็กเนี่ยเด็กๆจะคิดถึงกองทัพอากาศ
อยากขึ้นเครื่องบิน
เป็นหลักครับในในหลายๆที่นะครับถ้านึกถึงวันเด็กนึกถึงกองทัพอากาศเป็นหลักเพราะว่า
ครับ
ทุกปีเนี่ยเราจะมีจัดให้ให้มีการแสดงการบินมีอะไรต่างๆให้ดูตื่นตาตื่นใจนะครับในปีนี้ก็เช่นกันครับ ปีนี้ก็
อืม
จากเหตุการณ์ที่น้ำท่วมที่ผ่านมาหลายคนก็คิดว่าเอ๊ะแล้วมันน้ำท่วม
ใช่เพราะโซนนี้โดนด้วยใช่ไหมคะ
สนามบินดอนเมืองนะฮะโดนด้วยครับอ่าเพราะฉะนั้นจะกลับมาจัดได้ไหมเนี่ยแต่ปรากฏว่าด้วยความตั้งใจจริงของพวกเรานะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ทั้งหลายแหล่ก็
ครับ
เห็นความสำคัญของเด็กนะครับต้องการให้เด็กเนี่ยมีประสบการณ์นะครับปลูกฝังความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วก็เลยต้องพยายามจัดให้มีขึ้นมาแล้วก็จัดเป็นพิเศษด้วยปีนี้จัดหนักปีนี้จัด
อ่า ครับ อืม
จัดหนักเลย
จัดหนักเลย
ทุกอย่างทุกอย่างพร้อมหมดแล้วจัดหนักด้วย
เอ๊ะท่านท่านตอนน้ำท่วมเนี่ยน้ำเข้ามาในนี้ไหมฮะ
ฮะ เข้ามาเนี่ยระดับน้ำเห็นไหม
โอ้ยเหรอฮะ
อ๋อครับโอ้
โอ้ใช่ใช่ท่านท่านรบกวนเดินมาที่นี่หน่อยนะท่านนะ
ครับ ฮะ
เดี๋ยวเราคุยกันตรงตรงนี้ดีกว่านะฮะ
อ่าได้ครับ
นี่ท่านผู้ชมเห็นระดับน้ำไหมฮะ
โอ้
คราบน้ำตรงกำแพงอะค่ะ
โอ้โห
เมตรเมตรเมตรกว่า
โอ้
นะ
เห็นจะได้นะครับท่าน
คือตอนนั้นเอาไม่อยู่เลย
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ฮะ
เพราะที่นี่บริเวณกว้างขวางมากนะฮะ
โอ้แต่เราก็สามารถฟื้นฟูสภาพกลับมาเหมือนเดิมได้ได้เกือบหมดเลยนะครับท่าน
ครับ ฮะฮะก็ก็ตั้งใจทำเพราะว่า เอ่อเรานึกว่าตอนเด็กๆเนี่ยเราอยากเที่ยวงานมาเด็กยังไงเพราะนั้นในปีนี้เราใส่ใจใส่ไว้ในหัวใจเราเลยว่าเด็กๆเราคิดยังไงเราอยากฟังงานมาเด็กยังไงปีนี้เราพยายามทำให้ดีกว่าที่เราอยากได้เมื่อตอนเราเป็นเด็ก
อืม
ผม
และท่านท่านรองก็จะอยู่คอยคล้ายๆกับเป็น
ครับดูแลครับ
วิทยากรด้วยดูแลด้วย
ดูแลตลอด
กำลังจะถามค่ะว่าถ้าน้องๆมาจะเจออยากฟังลุงแรมเหมือนเมื่อวานนี้ค่ะอย่างนี้ต้องมากี่โมงคะท่าน
อ๋อได้เลยครับได้ได้เลยครับมาตั้งแต่
ท่านรองเซ็ง
คือถ้าสำหรับงานมาเด็กเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่สองทุ่มก่อนเข้านอนให้บอกคุณพ่อคุณแม่ไว้ก่อนว่าพรุ่งนี้เช้ารีบปลุก
อ่า
รีบปลุกแต่เช้านะฮะเพื่อที่จะเดินทางมาใครอยู่บ้านไกลก็วางแผนเดินทางมาเราเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเปิด
โอ้โห
โอ้เช้ามาก
เปิดให้เข้าชมนะเพราะนอกจากที่พิพิธภัณฑ์นี้แล้วนะก็งานหลักพิธีการเปิดพิธีใหญ่จะเปิดที่ บริเวณลานจอดคลังสินค้าของท่าอากาศยานดอนเมือง
อ่
อ๋อฮะ
ครับฝั่ง
าค่ะ
ฮะ
นู้นคือที่เดิมที่เคยจัดปีที่แล้ว
ครับ
ค่ะ
นะครับจะมีพิธีเปิดเวลา ศูนย์แปดสามศูนย์ ครับที่นั่นนะจะมีพิธี
โดยประธานที่เปิด
ท่านผู้บัญชาการทหารอากาศ
ผู้บัญชาการทหาร
ค่ะ
พลอากาศเอก
อากาศ
แล้วแล้วที่บอกว่าจะมีการบินผาดแผลงนี่บริเวณไหนครับท่าน
อินทพร ครับที่บริเวณทางแนวรันเวย์คือถ้าดูที่ลานจอดที่บริเวณเปิดงานนั่นเลยฮะเพราะ
อื
งานจัดใหญ่จะจัดที่โน่นนะฮะส่วนนี้เป็นส่วนหนึ่ง
ม อืม อืม
ครับในส่วนของกองทัพอากาศเนี่ยจะมีจัดสองที่
ค่ะ
ในในที่ดอนเมืองนะจะมีที่ บริเวณลานจอด ทางด้านคลังสินค้าท่าอากาศยานดอนเมืองเป็นสถานที่ใหญ่อันนั้นจัด
ครับ
เป็นที่หลักแล้วก็มีที่นี่ที่พิพิธภัณฑ์
ใหญ่ ครับ แล้วก็ที่นี่เป็นเป็นที่รองครับ
โดยจะมีรถรับส่งให้ใช่ไหมฮะ
ครับ มีรถรับส่งให้เวียนให้
อ่า
ในแนวถนนพหลโยธินขาออกก็ผ่านที่หน้าพิพิธภัณฑ์นี้นะครับ
อืม
ที่หน้าโรงเรียนในเรืออากาศแล้วก็วน ไป ไปออกทางวิภาวดีรังสิตขาเข้านะฮะผ่านหน้าหน้าฐานทัพอากาศไป
ค่ะเชื่อมกัน
ครับแล้วก็ไปเข้า
อืม
หมดค่ะ
ทางเจเล้งเชื่อมกันหมด
โซนนี้ เชื่อม
มาได้หมด
ครับ
กันหมด
เลย
และหมุนเวียนดูได้ดูได้ทั้งวัน
อืม
อ่
ครับ
อื
าค่ะ
มฮะ
บริการทุกๆสิบห้านาทีรถมีรถเวียน
โดยประธาน ประธานเปิดงานก็คือท่านผู้บัญชาการ
ท่าน ผู้บัญชาการทหารอากาศครับ
ทหารอากาศนะฮะท่านจะเปิดงานตอนประมาณกี่โมงนะ
ครับ ประมาณศูนย์แปดสามศูนย์
แปดโมง
แปดโมงครึ่ง
แปด
ครึ่ง
แปดโมงครึ่ง
โมงครึ่งครับแต่เจ็ดโมงเจ็ดโมงเนี่ยทุกที่
แต่ตรงนี้เราเปิดตั้งแต่เจ็ดโมง
มาได้แล้ว
เปิดเปิดให้เด็กเข้ามาแล้ว
แนะนำว่ามาตั้งแต่เจ็ดโมงลูก
ครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวไม่คุ้มนะไม่งั้นเดี๋ยวไม่ครบ
ไม่งั้นเวลาถ่ายไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเพราะมีเพื่อนเต็มไปหมดเลย
ใช่ใช่ แล้วก็ คือความปลอดภัยเนี่ยจากจากโดยเฉพาะโดยเฉพาะจากเหล่ามิจฉาชีพเนี่ยทางกองทัพก็จะดูแลให้
ครับเพราะว่าจะทุกปีจะมีเรื่องของหายเรื่องอะไรเราก็จะพยายาม
นะฮะ
อื
ดูแลแต่สำหรับในเรื่องของเด็กๆเล็กๆนะครับก็เตือนไว้นิดว่าถ้ามี
ม
อย่างเงี้ยดูมี
มีป้ายชื่อมีอะไรสักหน่อยนึง
น่ารัก
กระดาษเสียบไว้แล้วก็มีครับมีป้ายชื่อ
เออเสียบไว้
ที่อยู
เป็นเป็นชื่อเบ่อร์
เบอร์
ใช่
เบอร์
โทรศัพท์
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 ใช่
ที่อยู่ครับคุณชื่อ
อืม
อ๋อ
ก็จะ
คุณพ่อคุณแม่
เพราะเวลาเด็กเจอเครื่องบินเจออะไรเงี้ยบางทีเด็กแบบโอ้โหไปใหญ่เลย
ครับ เสียบไว้ครับ
ลืมตัวเลยอ่ะ
และแล้วเด็กคนนี้
ลืมตัว
มีป่ะ
มียัง นอกจากชื่อมีที่อยู่มี
ผมชื่ออะไรเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่ละ
อ๋อแต่ไฮไลท์ก็คือไฮไลท์ของพรุ่งนี้เนี่ย
ค่ะ
จะคืออะไรฮะ
ครับ ในโอกาสในปีนี้จะเป็นเป็นปีสำคัญอีกปีหนึ่งคือ จะครบในโอกาสครบร้อยปีการบินของบุพการีทหารอากาศ
อะไรนะร้อยปี
ครับ ร้อยปีการบินของบุพการีทหารอากาศคือกองทัพอากาศเนี่ยจะมีเมื่อร้อยปีที่แล้วเนี่ย
อ๋อ
ประเทศไทยเนี่ยส่งนายทหารสามนายไปไปทำการฝึก วิชาการบินที่ประเทศฝรั่งเศสแล้วก็เมื่อ
อืมอืม
ในวันที่สองกรกฎาคมเมื่อร้อยปีที่แล้ว สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า
ค่ะ
อืม
นะครับทั้งสามท่านเนี่ยก็สามารถขึ้นทำการบินด้วยตัวเองนะครับขึ้นทำการบินด้วยตัวเองเป็นครั้งแรกในวันที่สอง
อื มอืม
ค่ะ
กรกฎาคมเราก็ถือวันนี้
อืม
วันวันที่สองกรกฎาคมเป็นวันครบร้อยปีการบินซึ่งมาปีนี้เป็นโอกาสที่เฉลิมฉลอง
ค่ะ
ร้อยปีการบินของบุพการี
ครบร้อยปีพอดี
อื
ครับ
โอ้โ
เราก็
ม
ห
กองทัพอากาศก็จัดกิจกรรมในหลายรูปแบบนะครับซึ่ง
เออ
ในวันเด็กนี้ก็จะเป็นวันที่เราจะเปิดตัวหมู่บินผาดแผงชื่อว่า Blue Phoenix นะ ครับ
บลูฟีนิกซ์
Blue Phoenix
เป็นหมู่บิน เต็มรูปแบบแล้วจะเป็นหมู่บินห้าแต่ในช่วงวันเด็กนี้ก็จะเป็นหมู่บินสี่นะเอามาผาดแผงแสดงให้เด็กๆแล้วก็ท่านผู้ชมชม
อ่า
โอ้
ที่สนามบินดอนเมืองครับเป็นการเป็นการบินเปิดตัวครั้งแรก
เป็นการเปิดตัวครั้งแรกเลยหรือเปล่าครับ
อ๋
โอ้โห
ครับ เพราะนั้น
นะฮะ
อ
ก็ก็ถือว่าจัดพิเศษมาให้
เฟี้ยวเฟี้ยวเลยอ่ะ
นะครับ
Blue Phoenix
Blue Phoenix เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวเลย
เปิดตัวครั้งแรก
เขาเท่กว่านั้นมาเฟี้ยวอะไรล่ะ
โอ้อันนี้เป็นไฮไลท์เลยนะฮะ
ครับ
ร้อยปีอืมค่ะ
เออ เอาละฮะฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญนะฮะโดยเฉพาะท่านที่อยู่ในละแวกนี้เนี่ยคือปกติทุกปีก็มาอยู่แล้วไม่พลาดนะแต่ว่าปีนี้พิเศษสุดนั้นก็อยากจะให้
อืม
พ่อแม่ ท่านอื่นที่อยู่โซนอื่นถ้ามาได้เนี่ยมาเลยนะ
ครับ
อ่า
มาสองจุดนี้คือได้ทั้งความรู้แล้วก็ได้ชมงานที่ไม่เคยจัดมาก่อน
ใช่
นะเออแล้วก็มาพบกับ
ลุงแรม
ในด้านของลุงแรมได้อยู่ตลอดงาน
ครับ อยู่ตลอดงานครับไปจนตั้งแต่เปิดเจ็ดโมงนะครับแล้วไปจนถึงเวลา
เอออยู่ตลอดงาน
สิบห้าศูนย์ศูนย์ ก็เลิกเลิกกิจกรรมการ
ถึงบ่ายสาม
อ๋อปิดตอนสิบตอนปิดตอนบ่ายสามนะครับท่าน
แสดง สิบครับสิบห้าศูนย์ศูนย์
อ่าค่ะ
ครับ
แล้วก็เด็กๆก็ขึ้นไปบนเครื่องบินถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึก
ครับ
อ่า
ได้
อ่า
นะฮะก็จะมีพี่ๆฐานอากาศเนี่ยคอยอำนวยความสะดวกให้ด้วยนะฮะ
ครับ ครับ
โอ้น่ารักมากเลยนะฮะ
อืม ไม่ไม่รีบมาจะไม่เห็นเครื่องบินจะเห็นคนอื่นที่อยู่กับเราด้วยไม่ได้ขู่นะแต่เจออย่างนี้ทุกปี
อ่า แต่แต่ปีนี้ก็มีกิจกรรมอีกกิจกรรมนะที่
ค่ะ
คือ
ที่ที่อยากอยากจะเรียนนะครับก็คือว่าเอ่อเมื่อเหตุการณ์น้ำท่วมที่ผ่านมาเนี่ยมี
ครับ
กลุ่ม เด็ก เยาวชนนะฮะกลุ่ม
ค่ะ
อืม
หนึ่งนะครับซึ่งซึ่งไปไปสร้างเรื่องราวดีๆไว้
อืม
สมควรแก่การเชิดชูกองทัพอากาศก็ร่วมกับราชวิทยาลัย แพทยกุมารแห่ง
ค่ะ
ครับ
ประเทศไทยนะครับ แล้วก็สสสนะอันนี้ก็ได้ ได้ร่วมกันคือไปพบว่ามีเด็กกลุ่มหนึ่งก็คือเด็กชายอัมพลนามสกุลอักสวง
ครับ
อายุสิบสองปีเรียนอยู่ชั้นม หนึ่งนะครับก็และพี่ชายและก็น้องชายรวมทั้งเพื่อนๆรวมหกคนนะ
เออ
ค่ะ
ครับอันนี้เป็นเด็ก นักเรียนโรงเรียนวัดเขมาภิรัตาราม
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะฮะ ก็ไปช่วยพระที่วัดวัดปากน้ำนนท์เนี่ยทำคันกั้นน้ำแล้วปรากฏว่าเนื่องจากกระแสน้ำแรงมากเด็กชายอัมพลนี่ก็พัดทั้งทั้งที่ว่ายน้ำเก่งนะว่ายน้ำเป็นแต่
อื ม อืม
ค่ะ
ว่าพัดไปติดที่บันไดกุฏิแล้วก็ถูกเศษไม้เศษอะไรไปทับจนเสียชีวิตครับ
กระแสน้ำ อื
เสียชีวิตแล้วก็ทางกองทัพอากาศทราบเข้าก็ร่วมกับกับ
ม
ราชวิทยาลัยกุมารแพทย์เนี่ยก็เห็นว่าเด็กกลุ่มนี้มีหัวใจจิตอาสา
ค่ะ ค่ะ
จริงๆซึ่งสมสมควรแก่การยกย่องเชิดชูแล้วก็อยากจะให้เป็นตัวอย่างกับเยาวชนเราก็ได้นำมานำมามอบรางวัลให้ที่ในเวทีของของงานแสดงวันเด็กวันนี้ด้วยแล้วก็กองทัพอากาศยังจัดพิเศษให้คือให้เด็กทั้งห้าคนที่ที่เหลือนะฮะได้รับทุนการศึกษาแล้วก็ได้ขึ้นเครื่องบินเป็นเป็นกลุ่มแรกเครื่องบินสี่ร้อย
อ๋อ ค่ะ
อืม
สามสิบ
อ๋อ
นะครับเป็นกลุ่มแรกเพื่อต้องการให้เป็นตัวอย่างกับเด็ก
สี่ร้อยสามสิบเนี่ยขึ้นแล้วจะบินด้วยใช่ไหม
ๆครับบินบินชมในในภูมิประเทศรอบๆ
อ๋อ ต้องชมเชยเด็กกลุ่มนี้ด้วยนะ
ครับ
พี่ขนมมาไหมสี่ร้อยสามสิบพรุ่งนี้
ไม่เป็นไรพอดีพรุ่งนี้ผมไม่ว่างผมพอนึกได้ผมมีผมมีงาน
ครับ ครับ ครับ
<laughs> แต่ถ้าจอดอยู่ขึ้นได้ใช่ไหม
แล้วก็อีกอีกเรื่องหนึ่งที่
ค่ะ
เมื่อเมื่อปีที่ผ่านมา กองทัพอากาศเราได้รับเครื่องบิน รุ่นล่าสุดคือกริปเพนจำได้ไหมครับกริปเพนนะซึ่งหลายๆคนก็เพิ่งได้เห็นกันนิดๆหน่อยๆแต่ปีนี้จะมาให้ดูอย่าง
ครับ อ่าฮะ
อ๋อ
เต็มที่เลย
อย่างเต็ม ครับ
ให้ได้
กริ
แล้
ชมกัน
ปเพน
วจะมีการบินแสดงสมรรถนะ
ครับ
มีการบินแสดงสมรรถนะที่เหนือบริเวณเหนือสนามบิน
โอ้โห
ที่รันเวย์
ดอนเมืองครับแล้วก็ลงมาจอดให้ให้ได้ได้ชมกัน
ค่ะ ได้ชมกัน
เอาละ
ครับ
ค่ะ
พอแล้วท่านมันเยอะแล้วฮะ
ครับ
แค่นี้มัน
มีครับบอกแล้วว่าจัดหนัก
เอาแล้ววันนี้ก็เชิญนะพรุ่งนี้เริ่มตั้งแต่เช้าเลยนะ
เจ็ดโมง
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณ
เช้าเจอกัน
ครับ
ท่านรองนะครับ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณทั้ง
ครับ
ท่านรอง
สองท่าน
ยินดี
รองเสกครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
พรุ่งนี้มาพบกับท่านรองได้นะฮะ
ขอบคุณครับ
อ่า